สวัสดีเช้านี้ครับผมเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ ตามที่เห็น เป็นงานเหมาครับ ราคา หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ พาทุกคนได้มาติดตามดูนะครับ ว่าคืบหน้าไปถึงไหน อย่างไรแล้วนะครับ หกแสนห้าหมื่น บาทก็เป็นงานเหมาก็หมายถึงรวมทั้งค่าช่างค่าแรงทุกสิ่งทุกอย่างครับ เบ็ดเสร็จหมดเลยขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้าน จะต้องการที่จะแบบ <coughs> อยากจะได้อะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แต่บ้านหลังนี้เท่าที่สอบถามช่างท่านก็บอกว่า จะมีการเพิ่มในเรื่องของ เอ่อที่เป็นฉนวนกันความร้อนด้านบนนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่เพิ่มเข้าไปแล้ว มันจะทำให้ตัวบ้านเนี่ยไม่ร้อนนะครับผม มันจะทำให้ตัวบ้านค่อนข้างที่จะแบบ โอเคเย็นนะครับ มันจะดึงกันความร้อนได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตามที่เห็นครับบ้านหลังนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ข้างในอะไรก็ ฉาบอะไรก็น่าจะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หลายๆท่านก็ยังสงสัยว่าบ้านหลังนี้ มันต่ำเกินไป มันติดดินเกินไป มันก็ใช่อยู่นะครับ เพราะว่า ข้างๆบ้านทางนู้นจะเป็นบ้านพี่สาวครับ ซึ่งสร้างไว้นานละ ถ้าเกิดว่าทางนี้ยกสูงขึ้น มันจะมีปัญหาเวลาฝนตกอะไรมันจะไหล คือมันจะอยู่สูงเกินกันแล้วมันจะทำให้พี่สาวลำบากนะครับ ก็ ก็เลยเอาประมาณนี้ นะครับ ส่วนในเรื่องของถ้าเกิดว่าท่านไปสร้างเองท่านอาจจะยกสูงขึ้นอันนั้น ใช่ครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ด้านขวามือ ก็ คือมันจะเท่าๆกันกับบ้านของพี่ชายที่อยู่ด้านข้างด้านขวานะครับ อันนั้นเป็นบ้านของของพี่ชายของเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ อืมทรงแต่ละทรงก็เห็นไหมครับ อันนั้นก็คือแบบ แบบดั้งเดิมที่ที่เราผ่านกันมาประมาณสักอันนั้นยุคนั้นน่าจะอยู่ประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ถัดจากนั้น รุ่นนี้ก็ปรับประยุกต์ขึ้นมานะครับ บริเวณด้านหน้าก็ก็จะโอเคขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็ ตรงกลางหลังนี้ก็จะเป็นแบบแนวปัจจุบันประมาณนั้นนะครับ ก็จะเห็นในเรื่องของการพัฒนาและก็รูปแบบของบ้านที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ พาทุกท่านได้มาดูมาอัปเดตนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า บ้านหลังนี้สร้างมาแล้ว ยี่สิบเก้า วัน ต้นเดือนนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ ก็เริ่มมีการขุดเสาเท footing วันที่สองก็จะมีการยกเสาเอกนะครับนี่ครับ เป็นประมาณนี้เลย นะครับ ตามที่เห็นครับ <coughs> หลังคาที่มุงด้านบนนะครับ เป็น เมทัลชีตนะครับ เป็นหลังคาเหล็กนะครับ ภาษาชาวบ้านเราก็จะเรียกว่า สังกะสีสันไทย หรือไม่ก็สังกะสีสำเร็จประมาณนั้นแหละนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีการตีกระเบื้องแผ่นเรียบ ตรงนั้นที่เห็นนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นช่องระบายอากาศนะครับเนี่ยตรงนั้นที่มีรูออกมานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะต้องการแบบไหน ก็สามารถที่จะสั่ง กับทีมช่างได้ เหมือนกับบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ที่มีรูระบายอากาศทั้งหมดเลยนะครับ รอบๆเลย ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดการระบายอากาศแต่ มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับว่าเจ้าของบ้านจะต้องการแบบไหนอย่างไรนะครับ เนี่ย พาทุกๆคนได้มาดูกันบริเวณด้านข้างครับ งานฉาบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะดูแล้วค่อนข้างที่จะเนียนตานะครับ ก็จะเหลือในเรื่องของ การทาสีการเก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ตามที่เห็นก็ เริ่มที่จะมีการ ตีวงกบ ประตูบ้านนะครับ ก็จะเหลือเหลือบล็อกบริเวณนิดนึงนะครับเอาทีนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านได้เดินไปดูบริเวณด้านหลังบ้านนะครับ เริ่มที่จะปูกระเบื้องแล้วนะครับ บ้านหลังนี้ ตรงด้านหลังที่เห็นอันนั้นก็จะคือห้องน้ำครับ ห้องน้ำนี้เป็นสองห้อง แบ่งออกเป็นห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูกันนะครับ บริเวณด้านหลัง เป็นประมาณนี้ครับ นี่เลย มีท่อมีอะไรยื่นออกมาอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่า เมื่อเสร็จแล้ว แนวทางที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร เป็นประมาณนี้ครับ อันนี้คือบริเวณด้านหลัง นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือด้านหลังบ้าน ถ้าเสร็จแล้วก็แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านจะต้องการเพิ่มแบบไหน ส่วนใหญ่ก็จะมีการต่อออกมาด้านหลังครับ ต่อออกมานะครับ ก่อบล็อกก่ออะไรออกมา เท่าที่เห็นหลายๆหลังนะครับ อาจจะทำเป็นเรื่องของห้องครัวเพิ่มหรือไม่ก็ บริเวณที่ตากผ้าประมาณนั้นแหละนะครับ ก็จะเห็นท่อ พี วี ซี อยู่นะครับ ท่อ พี วี ซี เหล่านั้นก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อเหลืองๆที่คือเดินสายไฟนะครับ ส่วนสีน้ำเงินก็จะเป็นในเรื่องของ ท่อระบบน้ำทิ้งนะครับ ของห้องครัวนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้เลย นี่ครับฉาบอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือในเรื่องของ การลงสีนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเจ้าของบ้านต้องการสีไหนอย่างไร นะครับ ข้างบน เป็นไม้ฝาเชิงชายนะครับ เป็นสีขาวหลายๆท่านถามว่ามันไม่สวยสีขาว อันนี้คือยังไม่ได้ทาสีครับ ก็จะมีการโป้บริเวณรูน็อตแล้วก็รอยต่อของไม้เชิงชายเพื่อที่จะให้มันดูละเอียดนะครับ พอมันดูละเอียดเวลาทาสีแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบสวยงามนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของรอยต่อนะครับ นะครับอย่างเช่นมองขึ้นไปตรงนี้ก็จะมีรอยต่ออยู่ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่า ตอนนี้เช้าๆครับ แสงมันก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นจะมีรอยต่ออยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเรามองไปแล้วก็จะเห็นนะครับ แต่พอช่างโป้อะไรเสร็จปุ๊บ เวลาทาสีมันจะเรียบนะครับ มองดูค่อนข้างที่จะโอเคละเอียดมากกว่านี้ นะครับ อันนี้คืองานฉาบ บริเวณ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ภายในห้องตอนนี้ก็กั้นเสร็จหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านได้ติดตามดูทุกๆคลิปท่านก็จะเห็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวระเบียงด้านหน้านะระเบียงด้านหน้าจะยื่นออกมาประมาณ สองจุดห้า เมตรโดยประมาณนะครับ อันนั้นคือบริเวณด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุกครับมุกกันสาดขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันดูมีมิติแล้วก็จะ กันฝนเวลาฝนมันเข้ามาได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหน้า เป็นประมาณนี้ ภายในนะครับภายในก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูกันหน่อย ไม่แน่ใจว่าแสงจะพอหรือเปล่านะครับเวลาในขณะนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก หกนาฬิกานะครับมันก็ เริ่มเช้าแต่แสงมันก็ยังไม่พอสำหรับการถ่ายภาพนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยสายไฟตอนนี้ ช่างก็ เดินท่อเดินอะไรแล้วนะครับนะครับอันนั้นคือท่อ ในการที่จะแบบนู่นครับขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นเนี่ยครับเสียบเข้าไป เป็นล็อกสายไฟที่จะเดินนะครับก็จะมีการเดิน ท่อสีเหลืองทั้งหมดนะครับ ภายในห้องเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็กั้นอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ อืมเป็นแบบนี้ไม่ได้พาเข้าไปดูนะครับเพราะอะไรต่อมีอะไรซับซ้อนครับสองห้องนอนครับหนึ่งสองแล้วก็ห้องนอนที่สามจะอยู่ตรงนี้เวลาเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย ประตูมันจะไม่ได้ทะลุกันทั้งหมดนะครับนี่ครับตามที่เห็น แบบนี้ ก็จะเห็นเข้าไปปุ๊บมันก็จะชนกับกำแพงก่อน ถัดจากนั้นก็จะเลี้ยวซ้ายนิดนึงครับเลี้ยวซ้ายนิดนึงก็จะเป็น อ่าเข้ามาก็จะเจอห้องนอนนะครับ นี่เข้ามาปุ๊บนะครับแล้วก็ กว่าที่จะไปถึงประตูด้านหลังเห็นไหมครับ มันก็จะมีกำแพงกั้นอยู่ด้านหลังนิดนึงก่อนที่จะเป็นประตู นะครับ อืมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ประตูทั้งสามบานจะไม่ได้ทะลุเข้าหากันนะครับเหมือนกับที่หลายๆคนกังวล นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องนะครับที่จะปูนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับว่าสีแต่ละสีจะเป็นอย่างไรแบบไหน นะครับวันนี้พาทุกๆคนได้มาติดตามดูนะครับบ้านหลังสไตล์โมเดิร์นราคา หกแสนห้าหมื่น บาทว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรา แวะเข้าไปดูบริเวณข้างหลังห้องน้ำว่าเห็นมันบอกว่าปูกระเบื้องแล้วบางส่วนนะครับลืมเขาพาเข้าไปดูนึกว่าข้างหน้าจะเข้าไปดูได้ ภายในห้องนอนครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนกันนิดนึง <coughs> เหมือนจะเป็นหวัดนะครับช่วงนี้ไม่อยากจะไปไหนมาไหนด้วย <laughs> ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นไข้อะไรไปนู่นมานี่ต้องโดนกักบริเวณนะครับ นี่ครับบล็อกในการที่จะเดิน เดินไฟนะครับเห็นไหมครับตามนั้นแหละนะครับ เป็นประมาณนี้เลย ห้องนี้นะครับขนาดสามคูณสามเมตรครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณห้องน้ำกันครับว่าเป็นยังไง เดินเข้ามาละ ข้างหน้าอุปกรณ์เยอะแยะช่วงนี้ นะครับค่อนข้างที่จะแบบนี่ครับอุปกรณ์ช่างเต็มไปหมดเลย นะครับ ลองมาดูนี่ครับกระเบื้องเริ่มปูแล้วนะครับ ตามที่เห็น สีสันนี่ต้องบอกว่าโอ้โหไม่ธรรมดาฮะ แต่ว่าภาพมันไม่สวยครับผมก็เลยเนี่ยครับตามที่เห็นเลย แสงมันไม่พอนะครับ มันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้ ครับเดี๋ยวคงจะต้องรอสายๆเดี๋ยวจะมาถ่ายกันอีกรอบนะครับ นี่ครับกันเห็นไหมครับประตูทั้งสามบานมันจะไม่ได้ทะลุเข้าหากันเลยครับนี่ครับพอมองเข้าไปตรงนี้ก็จะชนกำแพงนะครับพอหันหลังมาปุ๊บมันก็จะชนตรงนี้ นะครับซึ่งประตูด้านนี้จะเยื้องมาอีกด้านนี้นะครับ หลายๆคนกังวลไว้มันมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับผมบอกว่า <laughs> ต้องรอดูให้สำเร็จก่อนถึงจะรู้ว่าเป็นยังไง ครับด้านบนนะครับเนี่ยครับเป็นประมาณนี้ นะครับ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับเหลือไม่มากนะครับกับบ้านทรงโมเดิร์นหลังนี้ก็จะเหลือในเรื่องของการตีฝ้าแล้วก็ใส่ฉนวนกันความร้อนนะครับซึ่งเจ้าของบ้านขอเลือกเป็น เอส ซี จี นะครับ ช่วงนี้ก็วัสดุอุปกรณ์ปิดทุกๆร้านนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าช่างจะไปหาที่ไหนได้นะครับจนกระทั่งถึงนู่นนะครับกลางเดือนเมษายนกว่าจะมี ร้านเปิดแต่ก็ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์แบบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคเดี๋ยวพาทุกคนได้มาติดตามดูเรื่อยๆครับกับบ้านหลังนี้ บ้านทรงโมเดิร์น ราคาสองหกแสน <laughs> ราคาหกแสนห้าหมื่นบาทสามห้องนอนสองห้องน้ำครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ